ต้องกังวลขนาดนั้น มีคนงานต่างด้าวไหม มีค่ะ แล้วจากที่ไหนมาต่างด้าวจากไหน แล้วมาจากที่ไหน
ก็ตอนนี้เนี่ยอยากจะเรียนยืนยันว่าในส่วนของ อำเภอบางละมุงนะถ้าพูดถึงอำเภอบางละมุงเนี่ยก็มีผู้ติดเชื้อที่อำเภอห้วยใหญ่นะฮะตำบลห้วยใหญ่นะครับอยู่1คน นะครับแล้วก็ผู้ที่อยู่ในไทม์ไลน์ผู้ต้องสงสัยในตลาดลานโพ หรือว่าในพื้นที่เมืองพัทยาเนี่ยก็ได้ไป ตรวจสอบ หาโรคแล้วนะครับก็ไม่มี นะครับไม่มีเชื้อนะครับไม่มีเชื้อก็อยากจะเรียน ยืนยันให้กับทุกท่านนะครับได้มีความเชื่อมั่น นะครับใน เขตพื้นที่เมืองพัทยาว่าในขณะนี้เนี่ยเราไม่มีผู้ติดเชื้อนะครับทั้งตลาดลานโพตลาดใหม่ นะครับแม่ค้าทั้งหลายนะฮะที่ไปอยู่ในกลุ่มเสี่ยงกลุ่มใกล้ชิดหรือว่าเป็นกลุ่มต้องสงสัยนะครับที่หลายท่านกังวลเนี่ยนะครับแล้วก็ทางท่านนายอำเภอกับทางสาธารณสุข อำเภอสาธารณสุขจังหวัดก็ได้ไปตรวจนะครับไปตรวจก็ไม่พบเชื้อนะฮะใดๆทั้งสิ้นนะครับก็ขอให้เชื่อมั่นได้ว่านะครับทั้งตลาดลานโพตลาดใหม่หรือว่าในเขตพื้นที่เมืองพัทยายังไม่พบผู้ติดเชื้อนะครับ ตอนที่ได้รับการเราติดตามรายงานผลกันอยู่ตลอดเวลานะครับทุกวัน นะครับซึ่งในขณะนี้เรายังสบายใจได้ว่าในพื้นที่เมืองพัทยาเนี่ยไม่มี นะครับก็อยากจะให้ทาง พี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาจับจ่ายใช้สอยหรือว่ามาทานอาหารทะเล ที่ตลาดลานโพหรือว่ามาจับจ่ายใช้สอยในตลาดต่างๆก็ขอให้สบายใจได้นะครับเราได้มีการตรวจสอบทุกวัน นะครับติดตามไทม์ไลน์ทุกวันนะครับทางด้านสาธารณสุขโดยท่านนายอำเภอในฐานะที่เป็นหัวหน้าศบคในอำเภอบางละมุงเนี่ย ก็ได้มีการตรวจสอบกันอยู่ทุกวันนะครับก็จะมีการรายงานผลกันอยู่ทุกวันว่า ในเรื่องของการตรวจในเรื่องของการติดตาม นะครับมีผลอย่างไรบ้างซึ่งในขณะนี้ก็เท่าที่ท่านทราบนะครับในเขตพื้นที่เมืองพัทยายังไม่มี
เราจะมีความสร้างความเชื่อมั่นให้ประชาชนยังไงบ้างคะเห็นว่าจะมีการทำความสะอาดตลาดอะไรด้วย
ก็ ในส่วนของตรงนี้เนี่ยนะครับในเรื่องของการทำความสะอาดตลาดเนี่ยตอนนี้เราก็ได้เริ่มแล้วนะครับ ทำความสะอาดตลาดนะครับแล้วก็มีการฆ่าเชื้อแล้วก็จะลงตรวจตลาดนะครับในแต่ละแห่งที่อยู่ในพื้นที่เมืองพัทยา นะครับแล้วก็มาตรการการเฝ้าระวังการคัดกรอง ต่างๆในตลาดเนี่ยเราก็ยังคงให้มีอยู่นะครับซึ่งที่ผ่านมาเราก็ อยากให้ยังคงมีอยู่อาจจะผ่อนคลายไปบ้างนะครับแต่ก็ยังติดตามนะครับเพื่อเฝ้าระวังอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าอย่างที่ผมเรียนแล้วว่าเราต้องการ์ดไม่ตกนะครับช่วงนี้ก็ต้องการ์ดสูงขึ้นมาอีกหน่อยนะครับเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยสบายใจขึ้น